สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ หก มิถุนายนนะครับวันนี้จะพามาดู การใช้ประโยชน์นะบนพื้นที่บนดาดฟ้านะครับ ซึ่งเป็นหลังคาคอนกรีตนะครับมีแฟนๆในช่องนะครับถามมาว่าหลังคาคอนกรีตเนี่ยมันสามารถปลูกนั่นนู่นนี่สร้างนั่นนู่นนี่ได้หรือเปล่านะครับอ่ะอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเดี๋ยวเป็นพื้นที่เนี้ย สำหรับติดตั้ง เขาเรียกอะไรเนาะโซล่าโซล่าพาเนลโซล่าเซลล์ นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเสร็จแล้วนะเป็นยังไงเดี๋ยวพามาดูนะครับนี่เป็นที่จอดรถนะแล้วก็ภายนอกนะเป็นรั้วสไตล์แบบนี้เลยนะอันนี้ก็เอาไม่สวยอีกนะฝนน่าจะตกไป นะครับ อ่ะมาดูข้างบนกันนะครับบนเนี่ยนี่เป็นช่องสำหรับใส่ต้นไม้นะอ่าอันนี้ก็เป็นรั้วแบบเหมือนข้างล่างนี่แหละนะคล้ายๆอย่างนี้นะแต่ว่ามันจะขี่ขึ้นมาเอ่อประมาณว่าหนึ่งร้อยสิบนะหนึ่งร้อยสิบเซนแล้วตรงนี้ก็จะมีช่องแบบนั้นเลยนะเป็นรั้วนะครับแต่ข้างบนเนี่ยเรียบนะครับทีนี้เอ่อตรงนี้ทำอะไรตรงนี้เป็นปล่องลิฟต์นะเป็นช่องลิฟต์ขึ้นมาทีแรกก็ไม่ใช่หรอกนะทีแรกเขามีหลังคาหรือไม่มีนั่นแหละเอ่อแบบแสงลงนะแต่ว่าเผอิญจะใส่ลิฟต์นะลิฟต์ก็ขึ้นมาจากข้างล่างนี้นะครับ อันนี้เตรียมแล้วนะลิฟต์เตรียมเรียบร้อยแล้วเตรียมเรียบร้อยลิฟต์แค่นี้แหละนะส่วนนั้นลงไปได้นะลงไปหมายถึงออกไปได้นะเอ่อทีนี้ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าลิฟต์เนี่ยมันต้องการขึ้นมาปุ๊บมีความสูงประมาณสามเมตรยี่สิบนะเอ่อเราก็เลยใส่ไว้สามเมตรสี่สิบนะครับอันนี้เป็นเหล็กสี่คูณสี่นะทีแรกใส่สองคูณสี่แล้วก็เออมันดูไม่สวยจริงๆนะก็สี่คูณสี่นี้ก็ยึดลงไปนะแต่ว่าอันนี้มันหนาประมาณสิบสองนะสิบสองเซนเอ่อน่าจะประมาณมากกว่านั้นแหละเพราะว่าเราเทท็อปปิ้งด้วยสิบ สิบห้าถึงสิบเจ็ดเซนนะอันนั้นลงไปห้าเซนนะไม่เป็นไรเอ่อไม่รั่วนะอันนี้เหมือนกันนะเอ่อเราเจาะลงไปแค่ห้าเซนนะครับอ่าก็ยึดเอ่อ ยึดพุกนะก็อันนี้เดี๋ยวจะเป็น glass house นะครับหมายความว่าหลังคาตรงนี้อาจจะเป็นโปร่งแสงนะให้แสงลงไปถึงล่างได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะหรือเป็น เป็นกระจกหรือเป็นเขาเรียกว่าชิงโคไลท์ของ เอส ซี จี นะผมไปดูมาแล้วมันก็เป็นหลังคาโปร่งใสเป็นกันศาสตร์ที่เขานิยมกันทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่นะที่จะแบบจัดปาร์ตี้นั่งดื่มนั่ง จัดงานเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะถ้าใครย้อนไปดูเก่าๆก็จะเห็นภาพพวกนี้นะแต่ว่าตอนนี้มันเสร็จแล้วนะมันเสร็จแล้ว นะครับเมื่อกี้มันยังไม่เสร็จนะครับอันนี้เสร็จแล้วทีนี้ก็เพิ่งมาเริ่มทำกันตรงนี้รอลิฟต์นะก็จะเป็นอะไรบ้างนะตรงนี้เป็น บันไดหนีไฟนะเสร็จแล้วผมทำเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวพาไปดูอีกที บันไดหนีไฟเดี๋ยวพาไปดูจากฝั่งหนึ่งนะก็ใช้บันไดนี้ในการเอ่อเอาของขึ้นลงนะนี่ อ่าแล้วก็ลงไปนู่นนะมีแล้วเหมือนกันนะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดอีกที ตรงนี้เนี่ยเป็น stage ที่หนึ่ง step ที่หนึ่งแล้วกัน step ที่หนึ่งนะเราเหยียบขึ้นไปประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนนะเหยียบขึ้นไปตรงนี้นะแล้วตรงนี้เดี๋ยวมีมีแบบนี้แหละอันนั้นยังไม่เสร็จตรงนู้นขึ้นไปอีก สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนนะก็อยู่ประมาณ สี่สิบสี่หารสองอะนะ อ่ะก็ตรงนี้จะเป็นบล็อกคาเฟ่นะวางบนนี้แล้วเดี๋ยวดีไซน์ทีว่าจะเอายังไงนะครับเพราะยังไงต้องมี stage นะครับพื้นก็กะว่าเป็น เอ่อวีว่าบอร์ดนะ หนาสัก ยี่สิบห้ามิลก็โอเคเพราะว่าทำห้องน้ำแล้วทำแล้วไม่มีปัญหาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นพื้นที่ทำห้องน้ำนะซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่เสร็จอันนี้ก็จะ นี่เลยนะครับ อ่าเป็นแบบนี้แหละนะก็จะเดินขึ้นมาที่นี่แล้วก็ขึ้นไปที่นี่ตรงนี้ไปเฮ้ยนี่หลุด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  อันนี้หลุด <laughs> อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะเดี๋ยวผมก็จะดูว่าจะสูงเท่าไหร่นะแล้วก็ ดีไซน์พื้นที่ห้องน้ำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นใช้เหล็ก สองจุดสาม มิลนะเหล็ก สี่คูณสอง นิ้ว สองจุดสาม มิลเป็นโครงสร้างที่หนานิดนึง นะครับส่วนอื่นๆอย่างพวกนี้เราใช้บางๆนะครับอย่างพวกนี้เป็น หนึ่งจุดห้า มิลนะเพราะว่าราคามันต่างกันเยอะเหมือนกันนะพวกนี้ก็ หนึ่งจุดห้า มิลนะ อืมอย่างพวกนั้นก็ผมใช้ เหล็กหน้าสามนิ้วนะไม่ไม่ต้องเยอะเพราะว่ามันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรแค่ให้มันเป็นปิดปล่องเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะเอ่อยังไม่เสร็จหรอกครับอ่ะอันนี้ก็พามาดูประมาณอย่างนี้ก่อนนะนี่นี่นี่นั่งบนนี้นะครับแล้วเดินลงมาบนนี้หรือนั่งตรงนิดนึงมองออกไป ครับตรงนี้ไม่เสร็จนะเหมือนเอ่อทางเจ้าของบ้านจะบอกว่าเดี๋ยวนะเดินออกมาจากลิฟต์นะ ให้ทำเป็น เป็นเป็นหลังคานะ หลังคาปุ๊บนี่มาตรงนี้เผื่อฝนตกก็เดินมานี่นะแล้วก็นี่เดินเข้ามานี่นะจะได้ไม่เปียกฝนนะฮะจริงๆวิ่งเอาก็ได้ <laughs> อ่ะโอเคนี่ก็บอกว่าตอบคำถามว่าเอ้ยแล้วใช้ประโยชน์ได้ไหมใช้ได้ครับก็เอาโครงสร้างวางบนนี้เลยแล้วก็อันนี้ก็ควรจะหนาสักอย่างน้อยสิบสองนะพื้นหมายถึงว่าพื้นเนี่ยนะหนาสักสิบสองเซนติเมตรนะแล้วก็มันมีปูกระเบื้องด้วยเข้ามาอีกสักสี่ สาม สี่เซนเนี่ยก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดนะเกือบยี่สิบละนะครับนั้นเจาะพุกลงไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับอ่านี่ก็โครงสร้างคร่าวๆเนี่ยก็น่าเสร็จประมาณนี้แล้วนะเดี๋ยวก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับท่านใดสนใจจะติดตามดูนะก็ติดตามกันได้นะครับเราก็จะพาไปดูว่าเมื่อมันเป็นบล็อกคาเฟ่นะแล้วก็เป็นห้องน้ำสำหรับข้างบนมีบันไดหนีไฟลงไปข้างล่างตรงนี้ก็จะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะอ่ามองไปก็จะเห็นวิวแบบนี้หรือว่ายังไม่เสร็จนะครับหรือว่าเนี่ยเดี๋ยวมีสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยสิบนะหนึ่งร้อยสิบเซนตรงนี้ก็เป็นแหว่งๆแบบนี้แหละสไตล์ก็เหมือนข้างล่างนี่เลย นะครับหรือว่านะ เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน อ่าอันนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาทำงานนั่นนู่นนี่บ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาดูอีกทีนะ เทียบกับเมื่อก่อนที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยมันจะเป็นดินเป็นอะไรเงี้ย ตอนนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประตูนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ตรงนู้นก็มีความสวยงามมากเลยทีเดียวครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะยังไม่เสร็จดีหรอก เดี๋ยวพาไปดูข้างๆ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูข้างล่างดีกว่า อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามกันไป ยาวๆนะครับ สวัสดีครับ